สวัสดี FC นะครับ วันนี้ลุงเพชรก็จะตำถั่วนะครับทำกับข้าว ตำถั่วนะครับเดี๋ยวลุงเพชรตำพริกก่อนนะ นี่ครับ ตำถั่วนะครับวันนี้กับข้าวลุงเพชรนะครับตำถั่ว กับข้าวเช้า ถั่วลุงเพชรก็หั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงเพชรก็ตำเลย ลุงเพชรชอบกินเผ็ดนะครับ อย่างส้มตำนี้ตำถั่วอย่างนี้ เพราะว่าลุงเพชรชอบกินรสจัดนะครับ โอ้ถั่วแข็งเนาะ ถ้าเหมือนถั่วยาพาโอ้เขาจะตำอร่อย นี่มันถั่วแข็งครับ เหมือนถั่วยาพาป้าอ่อนปลูกก็คงจะตำอร่อยเพราะว่ามีแต่ ลูกอวบเนาะถั่วเนาะฝักอวบ นี่ฝักมันแข็งครับฝักมันเล็ก แต่ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่า มันจะอร่อยเหมือนซื้อเขากินหรือเปล่าไม่รู้ ที่เขาตำขาย แต่อย่างว่าเนาะ ฝีมือเรามันต้องบอกว่าอร่อย ใส่มะเขือเทศก่อนมะเขือเคีย ใส่3ลูกเลยมะเขือเทศใส่ ลุงเพชรซื้อมาเมื่อคืนนะครับ ไปส่งของเลย แวะตลาดนะครับซื้อมะเขือเทศ ใส่ปลาร้าลงไป ตามใจชอบ ปลาร้าต้มนะครับลุงเพชรไม่กินปลาร้าดิบนะ น้ำปลา ก็รสนัว น้ำมะนาวคั้นเองนะครับเนี่ย ซื้อมาคั้นเองนะครับ แล้วก็ใส่ขวดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ชิมดูก่อนอร่อยไหม ใส่น้ำปลาอีกนิดนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับ ส้มตำถั่ว ฝีมือลุงเพชร นี่ครับตักใส่จานนะ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กินคนเดียวกินหมดไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องเรียกคุณ FC มากินด้วยแล้ว คงไม่หมดนะครับกินคนเดียว นี่ครับคุณ FC ส้มตำถั่วลุงเพชรนะครับ มาครับมากินข้าวกับลุงเพชรนะครับ ก็มีก้อย ไส้ ก้อยไส้หมูครับไส้ตันนะ แล้วก็ตำถั่ว ลุงเพชรก็ตำให้เห็นแล้วเนาะ ให้ดูแล้ว แต่ ไส้หมูลุงเพชรไม่ได้ทำให้ดูนะครับ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีผักครับผักกระโดน แล้วก็ผักใบบัวบกผักหน่อครับกับกินกับก้อยมื้อนี้ ก็อาจสิบ่ถืกปานใดแล้วครับ มาเด้อครับคุณ FC มากินข้าวกับลุงเพชรนะครับ ก้อยไส้หมูกระแซ่เด้อพี่น้อง เสียอย่างเดียวนะครับไม่มีเพื่อนกินเนาะ กินคนเดียวครับก็คงจะไม่อร่อยเท่าไหร่นะ ข้าวเช้าลุงเพชรนะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเช้าแล้วพี่น้อง FC ครับ ตำถั่วครับตำถั่ว แซ่บแซ่บ คุณ FC กับข้าวกันมื้อนี้ ทำเองก็อร่อยนะครับ มันจะได้ถูกปากเราถ้าทำเอง ซื้อเขาลุงเพชรกินไม่ค่อยอร่อยนะครับ บางทีก็ทำให้ รสชาติไม่ค่อยถูกปากเราเท่าไหร่ มาเด้อคุณ FC เด้อมากินข้าวกับลุงเพชรเด้อ ลุงเพชรก็ต้องขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้ถ่ายเห็นหน้าเนาะ เพราะว่าห้องกันรกครับรก ลุงเพชรก็เลยไม่ถ่ายให้ดูนะครับ ลุงเพชรอายครับห้องรก <laughs> อยู่คนเดียวครับป้าออนไม่อยู่ก็ รกกว่านิดนึงครับ มาเด้อคุณ FC เด้อกินข้าวลุงเพชร ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ลุงเพชรต้องขออนุญาตกินข้าวก่อนนะ เอาไว้คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงเพชรเนาะ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ